โค้ชมาเลเซียสิงคโปร์ไปแล้วแต่ปาร์คฮังซอยังเหนียว เวียดนามส่งทีม ยี่สิบเอ็ด ปีชนไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตมาดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอล ชาติในย่านอาเซียนกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียครับได้มีการประชุมด่วนนะครับ ถึงผลงานของทีมชาติมาเลเซียที่ตกรอบ แรกนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน affsuzukicup สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้ประกาศออกมานะครับว่ามีการ ลาออกครับของตันเชงโฮครับกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีได้ลาออกจากการทำหน้าที่กุนซือทีมชาติชุดใหญ่ของมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ตันเชงโฮเนี่ยอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับก็ถือว่าอยู่นานเหมือนกันครับรวมระยะเวลาเนี่ยถึง สี่ ปีด้วยกันนะครับ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขารับงานในตำแหน่งผู้ช่วยก่อนนะครับก่อนจะขึ้นชั้นมาเป็นเฮดโค้ชใหญ่ก็ตอนนี้ได้ประกาศลาออกจากการเป็นกุนซือทีมชาติมาเลเซียไปแล้วครับเท่ากับว่าจบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ยมีโค้ชเนี่ยออกไปสองคนเลยครับจากสองชาตินะครับชาติหนึ่งก็คือมาเลเซียอีกชาติหนึ่งก็คือทัตสึมะโยชิดะครับ ก็เป็นอดีตเฮดโค้ชของทีมชาติสิงคโปร์ก็ลาออกหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนด้วยเช่นกันนะครับแม้ว่าทีมสิงคโปร์เจ้าภาพเนี่ยจะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ก็ตามนะครับ มาดูทางฝั่งเวียดนามกันบ้างนะครับ ผมก็ไปอ่านข่าวในเวียดนามเน็ตนะครับก็มีการรายงานนะครับว่าการบริหารจัดการทีมโค้ชของทีมชาติเวียดนามล่าสุดครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่แข่งกันที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็เวียดนามเนี่ยได้มีการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชแล้วนะครับโดยทีม ยี่สิบสาม ปีที่จะแข่งขันในรายการนี้จะไม่ใช่ปาร์คฮังซอที่ดูแลทีมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม้ว่าตามตำแหน่งตามหน้าที่เดิมเนี่ยปาร์คฮังซอเนี่ย ได้รับหน้าที่ครับให้ดูแลทั้งทีมชุดใหญ่และชุด ยี่สิบสาม ปีด้วยครับแต่ว่าในรายการนี้จะไม่ใช่เขาที่คุมทีมนะครับเพราะว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับ ได้ให้โค้ชปาร์คเนี่ยได้มีเวลาโฟกัสมีสมาธิกับอีกสี่เกมที่เหลือในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายให้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นในการแข่งขันรายการนี้ โค้ชปาร์คจะไม่มาคุมทีมนะครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่ประเทศกัมพูชา ทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับได้มอบหมายให้ดินเดอร์นามครับที่มีประสบการณ์ในการทำทีมเยาวชน สิบหก ปีของเวียดนามคุมทีมแทนโค้ชปาร์ค แต่ก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าทางดินเดอร์นามเนี่ยจะได้คุมทีมแค่รายการที่กัมพูชาเท่านั้นนะครับก็จะไม่ได้คุมทีมยาวอะไรนะครับ ซึ่ง สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเนี่ยให้เหตุผลถึงการที่ไม่ให้โค้ชปาร์คคุมทีมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศกัมพูชาว่าเนื่องจากโค้ชปาร์คจะลาการคุมทีม ยี่สิบสาม ปีหลังจบซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนพฤษภาคม ดังนั้นทีมชาติเวียดนามครับต้องมีแผนการสำหรับอนาคตของทีมเยาวชนครับ ก็ประกอบกับโค้ชปาร์คต้องโฟกัสกับงานคุมทีมชาติชุดใหญ่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะครับทำให้ ไม่ได้คุมทีมในรายการนี้ครับ นอกจากนั้นครับซิงนิวยังรายงานด้วยว่ามีความเป็นไปได้ด้วยว่าสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับจะส่งทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเพื่อให้ทีมนี้เป็นทีมแห่งอนาคตต่อไปนะครับ ก็เวียดนามเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับไทยครับในรายการนี้นะครับในกลุ่ม C ครับร่วมกับไทยและก็สิงคโปร์ ซึ่งเท่ากับว่าเวียดนามเนี่ย อาจจะส่งทีม ยี่สิบเอ็ด ปีมาแข่งขันในรายการนี้แต่ฝั่งของไทยเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะส่งทีมไหนไปแข่งขันรวมถึงตัว เฮดโค้ชด้วยก็ตามนะครับก็ยังไม่ได้มีการประกาศหรือแต่งตั้ง ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับในการแข่งขันรายการนี้ มาทบทวนกันอีกครั้งครับว่าการแข่งขันรายการนี้ชาติอะไรอยู่กับทีมอะไรบ้างนะครับก็คือกลุ่ม A นะครับกัมพูชาติมอร์เลสเต้ฟิลิปปินส์บรูไนนะครับกลุ่ม B อินโดนีเซียก็ตามข่าวเนี่ย โค้ชชินไตยังจะคุมนะครับ มีมาเลเซียแล้วก็เมียนมาลาวนะครับแล้วก็กลุ่ม C เป็นไทยเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์ครับก็รายการนี้จะแข่งขันกันที่ประเทศกัมพูชาในช่วงระหว่างที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ